ต่อมานะมาในหมวดครีมกันแดดนั่นเอง ซึ่งมิวไม่คิดว่ามิวจะใช้อะไรที่แบบเป็นครีมกันแดดแล้วก็ผสมด้วยวิตามินซีหลายยี่ห้อขนาดนี้นะคะ ทุกคนมาสังเกตดูแล้วก็มารวบรวมดูพบว่ามีหลายตัวเลยทีเดียวที่มิวอยากจะนำเสนอนะคะ ก็เลยแยกออกมาเป็นแบบ part หนึ่งก็แล้วกันเนาะจะได้แบบไม่ปะปนกัน แต่ว่ายังอยู่ในหมวดของสกินแคร์ที่เป็นผสมด้วยวิตามินซีนั่นเองนะจ๊ะมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่แต่ว่าอยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือ ชื่อว่า C'CARE Sun Protect Face Cream เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะ Plus Natural Moisturizer นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะทุกคนเป็นนอกจากกันแดดนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมวิตามินซีด้วย แล้วก็วิตามิน E แล้วก็ให้ผิวเราดูแบบดูชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้าด้วย คือแบบแล้วก็ได้มาในปริมาณที่เยอะมากเลยทุกคนสำหรับกันแดดหน้า คือแบบไม่รู้ว่าจะใช้ได้ถึงตอนไหน แต่คือใช้ได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วที่มิวเคยใช้มา ตอนนี้คือมันหมดไปแล้วนะคะ เสียดายมากเลย แต่ว่าก็ครีมจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นดีเนี่ยกลิ่นแบบหอมๆน้ำหอมผู้ชายทุกคน ตัวนี้ก็กันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เลยด้วยนะ เอส พี เอฟ สี่สิบ นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวทาหลังมือ มันไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวขึ้นนะเนี่ยชอบตรงเนี้ยคือแล้วทาก็ไม่ได้เหนียวนะทุกคนเหมือนทาครีมทั่วไปเลยนั่นเองนะคะ ก็กลิ่นดีมาก ทาแล้วก็ซึมไวไม่เหนียวด้วยนะคะ นี่เลิศมากเลยนะ กันแดดที่ไม่เหนียวก็คือดีงามไปแล้วครึ่งหนึ่งนะก็ลองไปดูได้นะของ C Care นั่นเองนะคะทุกคนนี่ตัวนี้แล้วนอกจากกันแดดวิตามินซีที่มิวชอบแล้วนะคะมิวก็ยังชอบลิปมันของเขาด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ยังไม่หมดเลยนะคะ ใช้ให้ความชุ่มชื้นแบบดีมากจริงๆนะคะทาตอนคืนตื่นเช้ามายังชุ่มชื่นอยู่เลยทุกคนดีงามมากนะคะมิวเคยลองของไปแล้วนะคะไงก็ลองไปดูได้นะ ยูสตา นั่นเองค่ะชื่อว่า Vit C Sun Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกันแดดสูตรบางเบาพิเศษปกป้องพร้อมบำรุงผิวในขั้นตอนเดียวนี้ก็คือเลิศอีกเช่นเดียวกันแล้ว คือตอนแรกมิวเห็นว่ามันมีขายในเซเว่นอะทุกคนแล้วก็มาเป็นซองๆ เป็นซองเหมือนซองขนมเลย แล้วก็มีตัวนี้อยู่ข้างใน แล้วพอแกะออกมาก็คือใช้ได้เลย ก็คือใช้ครีมได้เลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกมันไม่มีแล้วทุกคน แล้วก็ราคาถูกมากแค่แบบเจ็ดสิบเก้าบาทเองอะเป็นราคากันแดดที่ทั้งถูกและดีแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะ เพราะว่าเขามาในปริมาณ ห้าสิบ กรัมเลยทีเดียวทุกคน จริงๆกันแดดแบบซองแบบที่เขามีก็คือแบบยี่สิบ ยี่สิบ กว่าบาทแล้ว แต่ตัวเนี้ย เจ็ดสิบห้า แล้วก็มาในปริมาณ ห้าสิบ กรัมอะคือแบบ คุ้มมากๆเลย แถมตอนแรกเอามาใช้ก็คิดว่ามันก็แบบอ่ะลองใช้ดูว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะแค่ไหนนะคะ แต่พอ ใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ย กลิ่นดีกลิ่นหอมละมุนนะคะอันแรกพอทาไปปุ๊บเหมือนสกินแคร์เลยทุกคนคือทาไปแบบเนียนไปกับผิวเลยนะคะก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นด้วยเออแล้วก็กันแดดด้วยอะทุกคน คือ ดีงามมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่เห็นแล้วว่ามันมันขายในเซเว่นหรือว่าเซเว่นที่มิวไปดูมันไม่มีก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าในออนไลน์มีแน่นอนนะจ๊ะรู้สึกว่า ใช้ดีมากทุกคน พกไปตัวเดียวใช่ไหม แล้วก็ถ้าไปเที่ยวก็คือใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันหมดแบบ คือมันนอกจากมันถูกแล้ว มันก็ใช้ได้แบบคุ้มๆด้วยนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว เพราะว่าเขากันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยทุกคน แล้วก็ กันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยนะทุกคน วิตามินซีเนี่ยเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดรอยจุดด่างดำต่างๆนั่นเองนะคะ นี่เขาเคลมว่าสัมผัสเบาซึมซาบเจลเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิวไม่ทิ้งคราบขาวผิวไม่มัน ซึ่งจริงจริงตามที่เขาบอกไปเป๊ะเลยนะคะ นึกถึงครีมกันแดดทาหน้าที่ถูกและดีที่สุดเนี่ย อันนี้ก็คือแนะนำมากๆเลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วยถ้าแบบมีในเซเว่นแบบเดิมที่มิวเคยที่เคยเจอนะเออคือแบบเลิศทุกอย่างดีไปหมดเลยนะทุกคนลองดูนะของยูสตาร์นั่นเอง เข้าสู่แบบซองกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็หาได้ตามเซเว่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ ชื่อว่า Royal Beauty นะคะ ยู วี Water Sunscreen with C นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้มาในปริมาณ แปด กรัมนะคะ แต่ว่าราคาประมาณแบบ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบเก้า บาทเนี่ยทุกคน หรือไม่ก็ ยี่สิบ กว่าบาท แต่น่าจะ สี่สิบ กว่าบาทนะ ถ้าจะไม่ผิด คือตัวนี้เอามาใช้อะพอได้แบบตัวนี้มาแล้วใช่ไหม ก็อยากลองตัวนี้บ้างว่าเป็นยังไง แต่ปรากฏว่าเนื้อเขาว่าค่อนข้างที่จะ ออกไปในทางแบบ ซี ซี นิดนึง ซี ซี ที่แปลว่าใช้กับผิวสีน้ำผึ้งแล้วก็ลอยนั่นเองนะคะ แต่คืออันนี้มันหมดแล้วมันมีก็ให้ดูเนื้อมันคืออันนี้นี่ได้อยู่ได้อยู่ นี่เนื้อมันแบบเป็นสีเนื้อเนื้อขาวๆแบบนี้นิดนึง โอ้อันนี้นี่นี่ นี่ทุกคนมันไหลมาแล้ว แต่เนื้อเนี้ยค่อนข้างถ้าพูดถึงว่าใครผิวหน้าขาวอะไรเงี้ย คือใช้แทนปรับสีผิวได้แบบสบายเลยนะคะ ตัวเนี้ยมันเนื้อบางเบามากๆ คือเนื้อเขาดีมากทุกคน แต่เสียดายที่เนื้อมันขาวไปสำหรับสาวผิวสองสีผิวแทนอะไรเงี้ย ทาแล้วก็จะลอยไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากหน้าขาวมากก็ใช้ในปริมาณที่น้อยๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าความกันแดดอะเนาะมันก็ต้องใช้เยอะๆใช่ไหมล่ะ เออนะคะ ถ้าใครซื้อมาแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ซื้อใช้เป็นเบสรองพื้นได้ เพราะว่าหลังทาตัวนี้คือหน้าเนียนมากทุกคน มิ้วเคยทาแล้วก็เอาไปตัดชะอมไปออกแดดตอนเช้าอะไรเงี้ย หน้าผ่องมากนะคะ เออ หน้าผ่องทีเดียวแล้วก็คุณความค่อนข้างที่จะกันน้ำเลยนะตัวนี้ เหงื่อออกก็ยังขาวอยู่นะ <laughs> เนี่ยพอเกลี่ยมันก็ไม่ได้แบบขาวมาก แต่ว่ารู้สึกว่าอะ ผิวขาวกว่าด้านข้างนี้นั่นเองนะทุกคน ใครอยากปรับสีผิวนะคะ ก็ลองได้สำหรับแบรนด์นี้แล้วก็กันแดดด้วยนะคะทุกคน อันเลิศนะคะ เลิศในแง่ของเนื้อแล้วก็ สี สำหรับคนขาว แต่ถ้าเป็นคนที่แบบผิวสีน้ำผึ้งผิวแทนอะไรนี้ก็ใช้แต่น้อยนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนั่นเองนะ เพราะเนื้อเขาดีมากจริง เสียดายถ้ามีแบบสีผิวเข้มๆอะไรเงี้ย ก็คือจะดีงามมากเลย มันจะได้เหมาะกับผิวหน้าเราอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องหน้าขาวคอดำอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะ นี่ทาแล้วเนียนมากเลยชอบมาก ไม่มีคราบขาวอะไรใดๆเลยนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ กลิ่นก็หอมๆมันจะเป็นซีนิดนึง มันนมรสส้มอ่ะทุกคนนะนะจ๊ะไปลองดูกัน มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ออนไลน์ต่างๆนั่นเอง ตัวสุดท้ายแล้วของกันแดดนะคะ ในคลิปนี้นั่นเองนะคะ เป็นตัวที่มีแบบชอบมากนะคะ ใช้แบบอะอย่างต่ำถ้าเราใช้มากกว่าหนึ่งหลอด นี้เข้าหลอดที่สองแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็น นีเวียซันนั่นเองนะคะ ที่มิวบอกไปในคลิปที่แล้วว่าชอบแบบรุ่นนี้มาก ชื่อว่า นีเวีย Sun C and E เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็ เป็นกันแดดเซรั่มเออใช้ได้ทุกวันนะคะ เนื้อบางเบาซึมไวอะไรอย่างเงี้ยนะ Double Lock Technology นะคะป้องกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เลยทีเดียว มีวิตามิน E บริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีซูเปอร์วิตามิน C ด้วยนั่นเองนะเลิศ มาในปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะ คือถ้าได้มาในราคาที่แบบ แล้วแต่ที่ซื้อนะคะ บางที่ก็ถ้าอย่างวัตสันอะไรเงี้ยก็ สองร้อย กว่าบาท สองร้อย ปลายๆถ้าเป็นในออนไลน์จะลดกว่านี้นะคะ ซึ่งคุ้มมากเลยตัวนี้ใช้จนแบบหัวมันหาย <laughs> ตอนแรกมันจะเป็นแบบไอ้ที่ยื่นออกมาเป็นแหลมๆนิดนึงนะคะ มันจะแบบ ทาง่ายแล้วก็แบบเอาปริมาณเนื้อครีมออกมาไม่ได้เยอะมากเหมือนแบบหลอดใหญ่ๆอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาหอมมากทุกคนกลิ่นเขาแบบมีความเป็นน้ำหอมผู้ชายนิดๆนะคะกลิ่นน้ำหอมเย็นๆ cool ๆแล้วก็ออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงอะทุกคนคือชอบกลิ่นนี้มากนะคะ แล้วก็เลยแบบใช้มาต่อเนื่องหลอดที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อเขาก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ เนื้อเขามีความซึมง่าย แล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะมันเหมือนทาเซรั่มอะทุกคนแต่ว่าเป็นเซรั่มที่กันแดดนั่นเองนะคะ เซรั่มกันแดดบางตัวอาจจะทาแล้วดูเหนียวเนอะหนะแต่เนี้ยคือไม่เหนียวเลยนะซึมซาบไวนะคะ อย่างที่เขาบอกจริงนะคะ เป็นแบบ base makeup ก่อนการแต่งหน้าได้ดีมากเลยนะของตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แห้งไม่ได้เป็นคราบ แล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นหลังทานั่นเองนะคะ โอเคค่ะทั้งหมดนะคะก็มีประมาณนี้ที่มิ้วจะมาแนะนำนะคะสำหรับกันแดดที่ส่วนผสมของวิตามินซีอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ไปติดตามคลิปก่อนหน้าด้วยนะคะ เพราะแบบมีอีกหลายอย่างเลยที่ผสมกับวิตามินซีนะคะ ที่มีเอามาพูดถึงนั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน MilkMerrygirl ค่ะและบาย ไปลองดูนะทุกคนสาวกวิตามินซีนะคะ จัดเลยจ้า ราคาถูกและดีด้วย